สบายดีพี่น้อง กับสบายดีปะลุงนะไหมสบายดีปะลุงนะไหม
ตา
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
แต่เรียกก็
สบายดี เอฟ ซีทุกท่าน
ง่ายไหม
ที่เคารพและหักแพงทุกทั่วโลก
สวัสดีพี่น้อง
ในยินดีหับส้มส่งของน้องพาโศกพี่น้องบ้านน้องเอาคากล่องมาให้ กินข้าวแรงนำกันเด้อพี่น้อง นั่งดีดีผู้ยาป้าลุงไหนลูก
ไปเที่ยวไป
นั่นสวัสดีป้าลุง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
ยางวาดกันนะ
เมนูปิ้งปลาอุ้ยบ่แม่นจี่ปลาซะบ่นี่
คิดจูนให้กิน
จูดปลา <laughs> อันนี้ตำป่นกบพี่น้องตัวเดียวบ่กบนะ
อืม
อืมตำป่นกบกับปิ้งปลาพี่น้องอาหารแรงเฮามาเด้อมาเด้อบ่สุขุสุคน
ปิ้งปลา ปิ้งปลาจะไหม
<laughs> ปิ้งปลาจนใหม่ จูดปลา
จูตาจูตา
อืม
ชาเย็นโอ้ย เป็นบ้า
ชาเขียว
มาเด้อพี่น้องกินได้เด้อนั่งลงลูกนั่งลง
กับชาเขียว
เออเออเออ เอาเสียกับตาไป เออเออ เออกินบ่
กินชาเขียว
เออเออเออ ชาเขียวเลยชาเย็น แต่ว่า เขียวมันบ่แล้ว โอ้เป็นน้ำมันโง่ไปแล้ว
โซ่สองแน่ ดึงขึ้นในโซ่น่ะ
นี่คือเป็นเสียง
ว้าผู้สาวพุ่งสวด
อ่า
โซ่ก็บ่อยาก หัดแอวบัดนี้มันพุ่งสวดเด้ เออเอ้า มันเป็นจะได้ละบัดนี้นะ อาการมันเป็นจะได้เลยอาการนะเต็มอยู่บ่
เทศนะทำไปเบิด
เต็มอยู่บ่ฮะ
เต็มบ่ เต็มเยอะเต็มบ่ได้
คือสิบ่เต็มนะผู้
โอ้ พ่อโอ้
พอดไม่ได้ไม่บ่พอดอะไร
เห็นแต่ลำ
เป็นคนเมาอันนี้
ลำ นั่งลงนั่งลง
อยากไปซื้อมาม่าหอยชีชมเด้
เอาบ่หมกถั่ว เอาโซกไปเอา โซกไปเอาหมกถั่วให้พ่อใหญ่หน่อยอยู่ตู้เย็น คอยใครเด้อพามันสิออกเด้อพาตู้เย็นก็ฟ้า ไปเมืองมัน เดี๋ยวมัดไว้ ในทุกอย่างนะพาน่ะเออ เห็นละเข้าขึ้นใส่มะเขือคืน แซ่บมาสลัดเข้ากันดิ ตัวบริลาย
นางวาสนา ลูกสาวนางบุญมา
มาก็ยังไม่เชื่อมาม่าหอที่ผมมาโต้
โอ ยอย่าว่ามาม่าสมมืออื่นจะกินลูกมันคำเลย
มาม่าที่ส่งหอยอยากกิน
บัดมาต้มเนี่ยกินกินแล้ววางคำเนี่ย
เออกินแหละมืออื่นเนี่ยจะกินไหม เห็ดนั่นเห็ดนั่นกินสุกแล้ว
อยากกินมือนี่
บ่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 กินแต่พอจะกินลายมันบ่มีเงินซื้อ
อยู่ห่างมันนี่ได้ก็มีอยู่
นี่ก็มันบ่มีเงินซื้อมืออื่นจะกินลูก มันปิ้งป้านี่แม่สิเปาะนี่ นี่ปิ้งป้า
ได้แต่กุ้งอันนั้นเอาไปก่อยเค็ม
<laughs> ว่าซั่น อันนั้นคล้องว่ะ <laughs> กินรถคนตายขยิบขัง <laughs> ฮะ
มาม่า
เอาอีกแล้วไปกินมาม่าอีกแล้วบ่แล้วอ่ะ
ไปซื้อเอาไปซื้อเอาโอ้ยมันยากเลย
กินปิ้งปลาเนี่ยนะลูกแม่มันบ่เสียเงินนี่ มื้ออื่นจะกินมาม่านะ อดเอามื้ออื่นจะกิน ให้ป้อนปิ้งปลานี่ แล้วมันบ่ เสียเงินนี่แม่ก็บ่มีเงิน บ่ได้สั่นมือหนาไปแกะมือใหม่ อีส่วนอีส่วนเอาเราเอาสอนแล้วก็ล่างซะก่อนว่าซั่นเฮาเลยจะเก็บเอาว่าซั่น เราก็ตรวจตรวจเอา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไปเก็บเพื่ออยู่แล้ว
มาม่ามาม่า
โอ้ยอยากมาม่าอีกแล้วเนาะ
ผมก็เงินสองเถื่อพอ
เอาไปเอาไปทงเสือพอ ไปซื้อปะ
เราผ่าน
อย่างนี้เดี๋ยวก็เลย
ที่กล้วยอืม กล้วยกุ้งเอาไปชนละเท่า
ไม่ได้ก็บอกให้ได้
เต็มบันได โอ้ยไปสอนมาบัดนี้ให้อีแม่ก็เลย มันนั่นไปได้ นับเท่าก็แซ่บว่าจ้ะ อันจุ่มอันแม่นี่แม่อ่อนมากินน้ำ
เอาตัวนี้ไปคืนนี้
อืม
ไป
ไป
เอาอันนี้สม
อืมบ่
อืม
บ่แล้วพี่น้องเอ้ยอยากมาม่า
แม่ มันเหมือนไม่ยังบอก
หืมแม่อดเอากับบ่อด
ไม่พายุ
แล้วเขากลม เอาเลย
โอ้โอ้
เขากลมเอาวะ
โอ้
ไม่ต้องเอา
นั่นโลกม
เอามันไม่เห็นรู้นะ
ยันงูนะ เหยียบข้องูเสียในนั้นไปเอางูคม
ไปเอาไปซื้อมาหน่อยนะ
ไปเอาคม อืม
มามามาพาไปเที่ยว
นั่นคม
เที่ยวไปเที่ยวพาไป
เขาโคมาไป อย่าบ่ต้องไปซื้อกันนะนะเช้าเช้า
เอาเอาลูกเอา เนี่ย เนื้อห้าในตลาด
เที่ยวไปเที่ยว
อืมอืมไปไป
เที่ยวพาไปเที่ยวแน่
บักไปเล่นนะมันนั่นเนอะบักไปเล่นนะไปอีกไปจิ๋ว ไม่บัทึกบัทึก ทำไมบัทึก อาประตูอาประตู
บาดไปสอนมาหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาแต่น้องสิชวนเราเอาถอกไปเทลงแหง่งแล้วก็ล่างซะก่อนมาจ้ะ ไอ้ขี้ส้มมันออก
เออก็มาย่านเยอะก็เก็บเอาได้เหรอ
อ่าเราเผาอย่างที่เจ้าเด็กกินเขา อืม แล้วก็เลือก จะส่งมาแดงกับแหน่ มากหัวเข้ม <laughs> อืมสอนเอาไปซื้อเยอะร้ายเนี่ยแม่เอามาเห็ดป้านหน่อย ก็ไป สอนท่านกี่บาท อันหางกังเล่มผมไปจะซึกเนาะ
แล้วทำยังไง มันก็เล่นบ่อยากถือคือเนี่ยมันแล้ว
มากับพาตัวช่องบ่มีบ่มา นึกว่ะ แล้วสิสอนทางหางไหม ไปกระป่า เออมันหลบ
โอ้ยไพ่น่ะสอนกันไปกันมากันได้คือเก่า อ่าอยากจะเป็นเท้า เราสิบ่กินพ่อ ผมว่าทำเอากินข้าวแล้วนอนบ่ได้ แล้วก็ยังถาลาเผา กินกับมันก้อยกุ้งเค็ม
มันมีกินขาวกินก่อนกุ้งเมื่อแล้วก็เลือดเอาไปใส่สมมะแดง แล้วก็เค็ม
ไม่ที่ไหนล่ะ
น่าจะจะเปิดไปดำนะก็หน่อยมันงามนะโอ้ยหลอดไป
โบ โบ
ใส่สอบนี้ก็ให้ได้มีน้ำไปใส่ให้ได้บ่มีน้ำก็บ่ใส่ เฮ้ยสอบเดียวกับบ่เบิดเรือขึ้นมา โอ้ยลวกมา เอาไปไปจำนวนลวกให้ลูก เฮ้ยสอบเดียวใส่บ่เบิดเลยมันบ่มีน้ำเฮ้ยเอาเรือเอาถุงมาไว้
หยุดกินข้าวก่อนต้ม น้ำก่อน โอเคไหม
นี่นะของฉัน
จะใส่น้ำมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยซักไปให้บ่มีน้ำ
เฮ้ เฮ้
บ้าง
เออเออเบิ่งเดี๋ยวมาตกเนี่ย
ใส่ก็มีน้ำ
อืมสุดท้ายแล้วเอา
เอาต้มเลย
อย่ามันตาย มันบ่มีน้ำนะ
มุกอะไรอ่ะ
โอ้ยยังเฮงเลย
มันบ่ ขนาดมีน้ำใส่ยังตายเลย ถ้าเขาเจ้าหาที่ก็ยังตาย
มันก็
No no
แหม น้องจะเบิ่นน่ะบ่ได้สิแต่ว่าบ่ตายปานใดอ่ะ
อย่าเฮ็ดเตาสิแตก
มันจะที่แบบไหนอย่างตายเอายังไปที่
เอาพอเอาเออ ตายคือเก่า มันเป็นเรื่องกันเลย คงจนปี
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเตาสีแตก no
พอบอกโจ้ยังบางทีสองบาท
ใช้แล้วแล้ว
ที่อยู่สามเถื่อยังตายคือเก่า
ไปหยุด
อ้าว โคตรโคตรแล้วเขามันจะงามไหมเออ เครื่องอบ
No นี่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 สิต้มให้ไหมนี่
นี่ไปอาทานแล้วแล้ว ไปอาทาน
บ่
ไปอาทานแทน ไปอาทานแล้ว
เดี๋ยวอีกมื้ออื่น ทำไมเนาะ นี่นะทิ้งแต่อยากแล้วเลย
นี่อย่ามาจบไอ้ยังเราค่อยดิครับ อย่าเฮ็ดเบิดกระตบเลยอย่ามาชอบกล้วยอย่ามาถึงเบิ่ง เพียงสิแห่โตไปอยู่บ่อนอื่น คอยสิต้มให้อยู่นี่ บ่บ่บ่ความดัน
มาถาพี่ลูกหลานมาถาพี่ ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องส่งหน่อยเป็นหนังตากินหมี่หายห้องต้องแตก สบายดีสุขุทุกคน